แฟนๆก็ยังมีอยู่แฮชแท็กคู่จิ้นขึ้นทุกวันในทวิตเตอร์
ครับผมก็จริงๆเราสองคนคุยกันแล้วว่าไม่อยากให้ขึ้นเลย
ครับ ครับใช่ฮะแต่มันก็บางทีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันอดไม่ได้ที่จะ
นะฮะ เฮ้อโอ้ไม่ได้เลยครับ
เกิด moment บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับบางที
เวลามองตากันนี่มัน
มันจี๊ดจี๊ดบ้างไหมมันจี๊ดจี๊ดบ้างไหม
ก็มีนิดนึง
<laughs> เออครับ
มันไม่มีใจอ่อนเหรอคนเขาจิ้นกันเยอะๆอย่างเงี้ยเต๋อ
เอ้าอะไรเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องจะมาใจอ่อนกันง่ายๆเปล่า
<laughs>
<laughs> มันถ้า
เอาจริงเอาจริงถ้าไม่คุณไม่มีความรักอยู่คุณจะหวั่นไหวไหม
ก็
อุ้ย
เฮ้ย
อ่ะรู้นะ
คุณ
โอเค
มาทางนี้เลยเหรอ ก็
<laughs>
ต้องดูกันต่อไปฮะ
โอ้ยพอแล้ว
<laughs>
จริงๆรู้สึกไงบ้างที่เหมือนแฟนๆแบบจับจิ้นแบบคู่เราอยู่ตลอดเวลาเหมือนเห็นอะไร
อืม ผมว่า
อ๋อ
เขาก็แบบ
เขาผมว่าเขาน่าจะแบบตลกคู่เรามากกว่าเนอะบางทีเราพูดอะไรกันฮาๆมากกว่า
มันเออ ผมว่ามัน
กวนๆกันมากกว่า
เหมือนเป็นความน่ารักอ่ะมันเวลาอยู่ด้วยกันคือแบบบางทีจริงๆอ่ะเหตุการณ์ก่อนหน้าคือแบบเหมือนแกล้งกันอะไรเงี้ยเดินมาผลักผมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขาถ่ายรูปมามันก็กลายเป็นภาพแบบเหมือน
ไม่
อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาก็แบบเหมือนก็เอาแบบเหมือนจิ้นกันเออมันก็ดูน่ารักดีแต่ว่า
แต่ ประมาณนั้นมากกว่า
คือเราก็ไม่ได้แบบเหมือนแบบ ตั้งเป้าว่าเฮ้ยวันนี้เจอกันมาจิ้นกันซะหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อย่างนั้นนะฮะ
เออ
จริงๆเราเคยมีคู่จิ้นผู้ชายด้วยกันมาก่อนอันนี้ไหมหรือว่านี่คือคนแรกของเราเลย
ของกันและกัน
เฮ้อไม่ไม่มี
เออไม่มีไม่มี
นี่ครั้งแรกของกันและกันนะของกันและกัน
ไม่มีใช่ครับ
ไม่มีไม่มีอือฮึ
ครับอาจจะไวๆใกล้ๆกันด้วยมั้งครับ
เขายกให้เป็นคู่จิ้นแบบวายรุ่นลุง
ก็เลย
โอ้โห ก็ได้อยู่
มันควรเป็นเรื่องดีใจเนาะหมายถึงว่า
ก็ดีใจด้วยแล้วก็เสียใจด้วยลุง
อ๋อ เออลุงลุงเหรอ
<laughs> ลุงลุง
แข่งกันลุงลิง
อุ้ย ครับ
ใครคือลุงลิงวะ
ลุงลิงอ้าว
เอ้า น้องใหม่เขาเป็นลิง
อะ อ๋อลิงลุงลิงฟังกันลุงลิง
เออลุงลิง แม่ลุงลิงลุงลิง
อ๋อ
เคยเข้าไปส่องแบบแฮชแท็กของตัวเองบ้างไหมคะในทวิตเตอร์
เต๋อเต๋ออะเต๋อเล่นทวิตเตอร์
ผม มีเวลาว่างเยอะผมก็จะนั่นแหละครับผมจะไถดูไปเรื่อยๆก็จะเจอบ้างครับ ก็ทุกครั้งที่เวลาแบบเหมือนไปออกรายการอะไรด้วยกันหรือว่าไปโปรโมทอะไรด้วยกันก็จะ
อืม
เป็นทางแฟนคลับโป๊ก็จะน่ารักนะเขาก็จะแบบเหมือนแบบ เด้งขึ้นมาบอกเราตลอดอุ๊ยอะไรเงี้ย <laughs> โอ๊ะอะไรเงี้ยแบบเหมือนจับมีการจับ moment น่ารักน่ารักระหว่างกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
จริงๆมีแฟนคลับเขาแบบขอ service เราบ้างไหมแบบว่า service ให้ดูหน่อยความมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
กอดกันให้ดูหน่อย
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีขอก็
ขอได้ค่ะ
ขอก็ไม่ทำ
ใช่ถ้าขอก็จะแปลกประหลาดเริ่มรู้สึกเอ้าแล้วอะไรเงี้ยครับ
ไม่ไหว ใช่
จริงพี่โป๊แบบเกรงใจน้องใหม่นะคะ
ผมเกรงใจมากเลยครับเพราะว่า
ไม่จริงหรอก
ไม่จริงเหรอ <laughs> ไม่เกรงใจหรอกก็เป็นการเป็นเพื่อนกันน่ะเล่นแบบเพื่อนกันมากกว่า
ครับ
คือกับเพื่อนคนอื่นผมก็เล่นอย่างนี้แหละแต่พอดีมันไม่ได้มีสื่อมาเห็นหรือแบบมีภาพหลุดออกไปไง
อืม คุณเล่นคนอื่นแบบนี้ด้วยเหรอ
เล่นผมก็เล่นโอ้ยหึงเหรอคุณหึงหรืออะไรอ่ะเฮ้ย
<laughs> คุณเล่นคุณเล่น
ใหม่ใหม่มีแซวไหมคะพี่เต๋อ
มี มีเรื่อยๆเลยครับครับ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็จะบอกว่า
เออ
อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีแบบ
เขาเริ่มคิดจริงไหมคะ
ไม่ไม่ไม่น่าเลยคิดจริงนะครับฮะ
หรือเขาจิ้นด้วยเขาก็จิ้นเราสองคนด้วย
เขาก็เออเขาก็มองว่าเออมันก็แบบตลกดีน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
มัน จะมีงานอื่นที่แบบจับเราสองคนมาคู่กันอีกไหมคะตั้งแต่มีกระแสมาเลย
ยังไม่มีนะ
ไม่น่ามันจะเป็นงานอะไรครับถ้าอย่างนั้น
ยังไม่มี
มีใครสนใจจับแบบว่ามีใคร
ก็
อ๋อ
ติดต่องานมาคู่เลย
งานคู่รับงานคู่
ใช่
เออรับงานคู่
ในลักษณะจิ้นเหรอฮะ
เออมีไหม
จากความเป็นคู่จิ้นของเรานี่แหละ
อ่ะผมอยากรู้มากว่างานนั้นจะเป็นงานอะไรที่จะเลือกที่จะมาเรียกเราไปจิ้นกันเนี่ย
เออ
อ๋อเหรอครับ
เป็นของใช้ชายชายของใช้ชายชายอะไรอย่างเงี้ย
รอฮะ
ของใช้ชายด้วย
ผู้ชายใช้ด้วยกัน
ของใช้ชาย
เดี๋ยว ใครพูดสบู่
เออเออน่าสนน่าสน
เออสบู่อาจจะมี ครับ ก็
ประกบบอกยาพอแล้วพอแล้ว
ประกบไม่ไหวแล้ว ประกบแบบหนักละ
ประกบอยู่ ตอนนี้เหมือนกระแสวายกำลังมาเธอเอ้ยมีซีรีส์สองรุ่นใหญ่
ครับ
โอ้โหรุ่นใหญ่ว่ะ
โอ้
ดูน่ากลัวเนาะรุ่นใหญ่ดูน่ากลัวคือเด็กเขาเล่นเขาก็ดูน่ารักดีอะ
โห ใช่มันก็จิ้มลิ้มของเรามันจะ
จิ้มลิ้ม อื้อหือ
มันดูหนักแน่นอ่ะ <laughs> มันดูหนักหน่วงอ่ะมัน
<laughs>
แต่อาจจะมี target ที่เขาต้องการความหนักหน่วงไง
เหรอฮะ
ที่มันดูชัดเจนจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้คือแฟน
อันนี้คือถ้าจริงๆเลยนะผมรู้สึกว่า
เออ
เวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็แบบเล่นแบบสนุกสนานสนิทกันอะไรเงี้ยแต่
ใช่
ถ้าเป็นบทบาทจริงๆอ่ะโอ้ยากนะมันมองหน้ากันเล่นแล้วมันอาจจะยากอ่ะถ้าเป็นแบบในเชิงนั้นอ่ะ
เล่นไม่ได้หรอกเล่นไม่ได้หรอกขำ
มัน
ใช่
เนี่ย <laughs>
เฮ้ย อย่ามามองหน้าไม่เอา
ผมว่าอาจจะหลุดขำอ่ะ
หลุดขำหลุดขำ
เออ อ่ะ หมดแล้วแหละ
หมดแล้วล่ะ
ฝากถึงบทบาทให้ติดตามแล้วกัน
ในหนังจะเห็นความจิ้นของเราไหมคะ
ก็
โอ้ถ้าจิ้นก็ คือด้วยความที่เราเป็นพ่อลูกกันด้วยในเรื่องโอ้จิ้นก็โหดเหมือนกันนะ
มัน มันดูมันไม่ได้ดูจิ้นแบบนั้นหรอกมันจะดูแบบ
ครับ
มันเรื่องราวมันทำให้รู้สึกว่ามันดูน่ารักดีในกลุ่มในความรักของเราสองคนในเรื่องอะนะ
อืม
มันจะดูแบบ น่าจะสนุกอะน่าจะดูแล้วขำๆดีอย่างเงี้ยอืม
อืม ครับ ก็เฮ้ยลูกเพ่นี่ลูกพ่อครับ
ไอ้ลูกพี่ใครลูกพ่อคะ
นี่ลูกพี่
ผม เป็นลูกเพ่นี่เป็นลูกพ่อครับ
นี่ลูกพ่อ
โอเค
ครับผม
13 ตุลาคมนี้นะครับ
ก็ 13 ตุลาคมนะครับผม
เข้าแล้ว ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ